เราเคยได้ยินคำว่าโรคขี้หึงไหมครับ โรคนี้มีอยู่จริงนะครับ การหึงการหวงแฟนไม่ใช่เรื่องผิด สามารถทำได้ เพียงแต่ไม่ต้องมากจนเกินไปจนดูเป็นไร้เหตุผล เพราะอาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ทำให้ทะเลาะกันถึงขั้นแยกทางหรือว่าเลิกกันได้ มาลองสังเกตตัวเองกันนะครับ ว่าเราเป็นโรคขี้หึงหรือเปล่า โอเทลโลซินโดรมหรือโรคขี้หึงจะมีอาการดังต่อไปนี้ หนึ่ง มักจะกังวลตลอดเวลาว่าแฟนตัวเองจะนอกใจ สอง ชอบเช็คโทรศัพท์แฟนบ่อยๆ ใครโทรมาโทรมาเรื่องอะไรคุยเรื่องอะไร เช็คทุกสื่อโซเชียลของแฟน จะต้องรู้ทุกเรื่อง ดูว่าไปทำอะไรมา มีแนวโน้มที่จะนอกใจไหม บางทีจะถึงขั้นสะกดรอยตามด้วยซ้ำไป สาม คือพยายามจับผิดแฟนตลอดเวลา หาหลักฐานพิสูจน์ความเชื่อของตัวเองว่าแฟนเนี่ยกำลังนอกใจอยู่แน่ๆ สี่ ต่อให้ไม่เจอหลักฐานก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าแฟนกำลังนอกใจอยู่ แค่ยังหาหลักฐานไม่เจอเท่านั้นเอง แต่เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวต้องเจอ ห้า คือไม่อยากให้แฟนออกไปไหนออกไปเที่ยวกับใคร แต่จะเป็นเพื่อนสนิทของเขาก็ตาม มีความกังวลว่าเดี๋ยวเพื่อนของแฟนเนี่ยจะสมคบคิดให้แฟนไปมีคนอื่น ดังนั้นทุกครั้งที่จะออกไปจะต้องตามไปคุมตลอด หก ถึงแม้ว่าในสังคมปกติเขาจะดูเป็นคนมีเหตุผล แต่เวลาอยู่กับแฟนจะดูงี่เง่าแล้วก็ไร้เหตุผล คิดอะไรก็จะพูดออกมาเลย โดยไม่คำนึงว่าบางทีคำพูดนะไปทำร้ายจิตใจคนที่เรารัก นี่แหละครับจะเป็นจุดเริ่มต้น toxic ในความสัมพันธ์ เจ็ด คือบางรายที่อาการหนักมากๆ อาจจะถึงขั้นใช้ความรุนแรง มีการลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายคู่ของตัวเองได้ ซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าน่ากลัวแล้วก็อันตรายมาก คนที่เป็นโรคนี้นะครับให้ระวังเรื่องของความเครียดสะสม วันๆจะหมกมุ่นแต่เรื่องของการจับผิดแฟน ไม่มีสมาธิหรือจิตใจที่จะจดจ่อกับงานที่ทำหรือสิ่งที่ทำ เพราะในหัวจะคิดแต่ถึงเรื่องหึงหวงอยู่ตลอดเวลา อาการของคนที่เป็นโรคขี้หึงมักจะเกิดจากคนที่เคยมีประสบการณ์เลวร้ายที่เกี่ยวกับความรักมาก่อน แฟนเก่าเคยนอกใจหลายๆ ครั้งแม้กระทั่งแฟนปัจจุบันเคยนอกใจผิดพลาดแล้วจับขึ้นมาได้ บางคนอาจจะเกิดจากประสบการณ์ฝังใจในวัยเด็กเช่นพ่อมีภรรยาหลายคนเกิดความฝังใจนะครับ ไม่อยากทนทุกข์ทรมานเหมือนที่แม่เคยเป็น จะว่าไปเนี่ยความหึงความหวงมันก็เกิดจากความรักนั่นแหละครับที่เป็นพื้นฐาน เพียงแต่รักมากไปหึงมากไปแล้วก็หวงมากไป ที่ตลกก็คือหลายครั้งครับที่หลายๆคู่แฟนไปนอกใจ เพราะสาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมขี้หวงขี้หึงจนเกินเหตุนั่นแหละครับ เคยได้ยินกันไหมครับ ยิ่งหึงยิ่งหาย ยิ่งหวง ยิ่งหายตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดจะนอกใจหรอกครับ ถ้าโดนพฤติกรรมแย่ๆของแฟนตามหึงตามหวงขนาดนั้น เขาจะมีความสุขไหม ความรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกไม่ได้รับความไว้วางใจ ความรู้สึกเหมือนติดคุกตลอดเวลา ไม่มีความเป็นส่วนตัว โดนจับผิดตลอด ความสัมพันธ์แบบนี้นะครับนำมาซึ่งการไม่มีความสุข คุณเองก็ไม่มีความสุข ตัวเขาเองก็ไม่มีความสุข เพื่อนๆของเขาก็ไม่มีความสุข สุดท้ายเขาก็เลยต้องไปเลือกพื้นที่ที่จะทำให้เขามีความสุข มองหาคนใหม่ครับที่ให้ความสุขเขาได้ เข้าใจเขาที่ไว้ใจเขาที่ให้เกียรติเขา ซึ่งคนคนนั้นไม่ใช่คุณ คุณน่ะเหรอ นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วมองไม่ผิดจริงๆว่าสุดท้ายเขาก็นอกใจเราเป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยโดยที่คุณไม่ได้สำนึกเลยว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เขานอกใจเป็นเพราะพฤติกรรมขี้หึงจนเกินเหตุของคุณนั่นแหละเวลาเลิกกันไปพอคุณไปคบคนใหม่คุณก็รู้สึกว่าคุณต้องเชื่อเซนส์ตัวเองเพราะเซนส์คุณไม่มีผิดพลาดคุณก็จะแสดงอาการหึงหวงกับคนใหม่เนี่ยมากกว่าคนเก่าด้วยซ้ำไปคนใหม่ก็ซวยไปครับส่วนคุณสุดท้ายก็วนกลับไปจบแบบเดิมสำหรับแนวทางการรักษาถ้าอาการไม่หนักมากก็สามารถรักษาได้ด้วยตัวเองการฟังธรรมเยอะๆการมีสมาธิการมีสติการสวดมนต์การฝึกยกระดับจิตใจตัวเองของบนโลกนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นคงอยู่แล้วก็ดับไปต้องรู้จักการปล่อยวางอย่าไปยึดติดตัวกูของกูเขาเป็นของของกูฝึกการที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองด้วยการอยู่คนเดียวอย่าเอาความสุขของเราไปฝากไว้กับแฟนเราหรือฝากไว้กับใครก็ตามแต่ถ้าอาการหนักมากๆจริงๆก็จำเป็นครับที่ต้องไปพบนักจิตบำบัดหรือจิตแพทย์เพื่อปรึกษาหาทางวิธีรักษาอาจจะเป็นการพูดคุยหรือจิตแพทย์อาจจะให้ยาบางตัวเพื่อลดสารเคมีในสมองซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับการพบจิตแพทย์เนี่ยเมืองนอกเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับเมืองไทยนี้ทุกวันนี้คนดังดาราเยอะแยะมากมายก็พบจิตแพทย์เป็นประจำส่วนคำถามที่ว่าเราก็ไว้ใจเขาแล้วครับแต่แฟนเราเนี่ยนิสัยเขาเป็นคนชอบนอกใจแฟนจริงๆมันไม่ใช่ว่าเราจะคิดไปเองถ้าเราไม่ตามหึงตามหวงจะคุมเขาอยู่ได้ยังไงความเห็นของลุงนะครับถ้าเขาเป็นแบบนั้นน่ะก็ปล่อยเขาไปเถอะครับอย่าไปตามหึงตามหวงให้เหนื่อยเลยเพราะมันจะทำให้เราเป็นทุกข์เปล่าๆยอมรับครับว่าเราอาจจะมองผิดตั้งแต่แรกจริงๆแล้วคนแบบเนี้ยไม่คู่ควรกับความรักความหวังดีที่เรามอบให้หรอกถ้าเขายังรักสนุกอยู่ก็ปล่อยเขาไปครับส่วนเราก็มองหาคนใหม่ที่คู่ควรกับเรามากกว่าซึ่งมันมีแน่นอนจะง่ายกว่าครับและมีความสุขมากกว่าที่จะต้องมานั่งทนทุกข์ทรมานตัวเองอยู่แบบนี้